คุณเห็นโลโก้เหล่านี้ตลอดเวลา แต่คุณเคยสนใจความหมายที่ไม่ค่อยมีใครรู้ที่ซ่อนอยู่ในโลโก้เหล่านี้หรือเปล่า ถ้างั้นตอนนี้จับตาดูพวกมันให้ดี หากคุณสังเกตเห็นความหมายของโลโก้เหล่านี้มากกว่า 75% แสดงว่าคุณเป็นนักสืบชั้นยอดเลยล่ะ ผู้ที่ชื่นชอบรถบางคนกล่าวว่า Lamborghini เปรียบเสมือนกระทิงที่เชื่องกับคนขับมันเท่านั้น แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลเดียวในการสร้างโลโก้นี้ คุณรู้หรือไม่ว่าสัญลักษณ์กระทิงมีที่มายังไง มันเป็นราศีของเฟอรุโช แลมโบกินีซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งธุรกิจนี้ ความสำเร็จของบริษัทถูกลิขิตไว้แล้วล่ะ โลโก้ของ Goodwill เป็นแค่หน้ายิ้มครึ่งหน้าเองไม่ใช่หรอ แต่ลองดูที่ G ด้านล่างสิ มันเป็นแบบเดียวกับหน้ายิ้มเป๊ะๆ T ของเทสลาเป็นมากกว่าตัวอักษรตัวแรกของชื่อแบรนด์ คุณรู้จักรถยนต์ไฟฟ้ามากพอที่จะนึกออกไหมว่ามันคืออะไร มันเป็นส่วนตัดขวางของมอเตอร์ไฟฟ้า คุณเห็นอะไรในโลโก้ LG ถ้าคุณตอบว่าหน้า คุณตอบถูก ถ้าคุณตอบว่าตัวอักษรของชื่อบริษัท คุณก็ตอบถูกเช่นกัน L และ G ได้รับการออกแบบให้ดูเหมือนหน้าขยิบตา เพื่อแสดงถึงความเป็นมิตรและสร้างสัมพันธ์กับลูกค้า ลองดูโลโก้ของ Continental สิ คุณเห็นข้อความที่ซ่อนอยู่หรือไม่ มันอาจช่วยให้รู้ว่าบริษัททำอะไร ถ้าคุณไม่รู้ พวกเขาผลิตยางรถยนต์ และดูสิ มันอยู่ตรงนั้นไง อยู่ระหว่าง C และ O ยังไงล่ะ VAIO เป็นบริษัทเทคโนโลยี แต่พวกเขายังต้องการแสดงความเคารพต่อเทคโนโลยีอนาล็อก และคุณสามารถเห็นมันในโลโก้ของพวกเขาได้ หากคุณเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี คุณจะเข้าใจมัน ตัวอักษร V และ A เป็นคลื่นอนาล็อก I และ O มีความหมายคล้ายกับเลข 1 และ 0 ที่ใช้ในรหัสไบนารี โลโก้สำหรับศูนย์รวมฟอนต์อย่าง My Font ก็จำเป็นต้องมีฟอนต์พิเศษเป็นของตัวเอง คุณเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในโลโก้ไหม คำว่า My มีรูปร่างเหมือนมือ การออกแบบมีขึ้นเพื่อสื่อสารว่าทุกคนสามารถใช้ฟอนต์ทั้งหมดที่พวกเขาต้องการได้ หากคุณเคยใช้เวลาศึกษาถุงมันฝรั่งทอดก่อนที่จะกินมัน คุณจะสังเกตเห็นสิ่งนี้ภายในชื่อแบรนด์ มีคนสองคนกำลังเพลิดเพลินกับมันฝรั่งทอดและซันซ่า นี่คือโลโก้รองของวอชิงตันแคปิตอลลองดูใกล้ๆ แล้วหารายละเอียดที่ซ่อนอยู่สิ มันคือส่วนล่างของนกอินทรีรูปร่างนั้นคือเงาของอาคารรัฐสภา ลาคอสเป็นแบรนด์เสื้อผ้าลำลองสุดหรู แล้วทำไมโลโก้ของมันถึงเป็นจระเข้ล่ะ มันเป็นการอ้างอิงถึงผู้ก่อตั้งและนักเทนนิสเรเน่ลาคอส ซึ่งได้รับฉายาว่าจระเข้ในสนาม เห็นได้ชัดว่าชื่อมาจากการเดิมพันของลาคอสกับกัปตันทีม ผู้ชนะจะได้กระเป๋าเดินทางหนังจระเข้กลับบ้าน เขาไม่ได้กระเป๋าไป แต่ชื่อเล่นยังคงอยู่โลโก้ของโยคะออสเตรเลียก็มีสิ่งที่ซ่อนอยู่ คุณรู้ไหมว่าทำไม ลองดูพื้นที่ว่างรอบๆรูปร่างแขนและขาสิ จำรูปร่างนั้นได้หรือยัง ใช่แล้วมันคือออสเตรเลียไง โลโก้ของฟิลาเดลเฟียอีเกิลไม่ได้เป็นเพียงหัวนกที่ทรงพลังเท่านั้น ทุกรูปร่างถูกคิดมาอย่างตั้งใจมาก เห็นไหม ขนทั้ง3เส้นเรียงชิดขวาเพื่อสร้างตัวอักษร E มาสคอตของมหาวิทยาลัยอาร์คันซอไพบลัฟเป็นสิงโตสีทองที่ซ่อนข้อความเอาไว้ มีตัวอักษร UAPB ซ่อนอยู่ในแผงคอยังไงล่ะ โลโก้ของพาราเมามีดาวเยอะใช่ไหมล่ะ คุณเดาได้ไหมว่าทำไม การออกแบบดั้งเดิมมีดาว 24 ดวง โดยแต่ละดวงคือนักแสดงที่เซ็นสัญญาร่วมงานกับบริษัทในตอนนั้น แม้ว่าดาว 2 ดวงจะถูกลบออกในยุค 70 แต่ก็ไม่มีใครค่อนข้างแน่ใจว่าทำไม ตรากริฟฟินของมหาวิทยาลัยมิสซูรีเวสเทิร์นสเตทอำพรางการออกแบบที่ยอดเยี่ยมเอาไว้ ชาวมิสซูเรียน ฉันหวังว่าคุณจะรู้นะ กริฟฟินมีรูปร่างเหมือนมิสซูรี และไม่เพียงเท่านั้น มันยังมองไปทางทิศตะวันตกด้วย ทำได้ดีมากมิสซูรีเวสเทิร์นสเตท โลโก้ของ Sun Microsystem นั้นดูเท่ แต่จริงๆ แล้วมีความหมายอะไรไหมนะ ใช่แล้วมันสะกดคำว่าดวงอาทิตย์ซ้ำไปซ้ำมา ลองหรี่ตาดูแล้วคุณจะเห็นมัน โลโก้มินนิโซตาทวินส์ดูเหมือนสไตล์เบสบอลสุดคลาสสิก แต่คุณรู้ไหมว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในโลโก้ อักษรไหนที่ถูกขีดเส้นใต้เอาไว้ win ไง แต่ทำไมล่ะ เพราะดีไซเนอร์ตั้งใจจะบอกว่า Twins win Microsoft สร้าง XNA เพื่อช่วยผู้คนสร้างวิดีโอเกม พวกเขาไม่หวงความคิดสร้างสรรค์เวลาออกแบบโลโก้ของตัวเองด้วย ขีดสีส้มนั้นจริงๆ เป็นรหัสมอร์ส มันเป็นการรวมกันของจุดและขีดที่หมายถึง XNA สังเกตเห็นอะไรผิดปกติในภูเขาโทเบโรนไหม คุณเห็นหมีตัวนี้ไหม มันถูกซ่อนไว้อย่างแนบเนียน โทเบโรนก่อตั้งขึ้นในเมืองเบิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งถูกเรียกว่าเมืองหมี บาสเกตบอลกับ R สีแดง มีอะไรอีกไหมนะ แน่นอนมีจรวดอยู่ตรงส่วนด้านซ้ายของ R ยังไงล่ะ The Tennessee Titans เองก็มีโลโก้ที่สื่อถึงบ้านเกิดของพวกเขาเช่นกัน คุณเห็นจุด 3 จุดหรือเปล่า หรือฉันควรพูดว่าดาว 3 ดวงดี เพราะมันเป็นการอ้างอิงถึงธงชาติของรัฐ สีของเพชรเหล่านี้ในโลโก้พิตสเบิร์กสตีลเลอร์ไม่ได้มีขึ้นมาแบบสุ่ม อันที่จริงมันเป็นข้อความที่ฉลาดมาก เพชรแต่ละชิ้นแสดงถึงวัสดุที่ใช้ทำเหล็ก สีเหลืองคือถ่านหิน สีส้มคือแร่เหล็ก และสีน้ำเงินคือเศษเหล็ก ว้าว โลโก้สำหรับมหาวิทยาลัยจอร์จวอชิงตันนี้ทำให้ฉันใช้เวลาหาสิ่งที่ซ่อนอยู่นานพอสมควรเลยล่ะ มาดูกันว่าสายตาของคุณจะเฉียบคมกว่าฉันหรือเปล่า ตรงกลางของ W คืออนุสาวรีย์วอชิงตัน การออกแบบของโลโก้แอริโซนาไดมอนด์แบ็กเป็นแค่ตัว A ที่ทำขึ้นมาเท่ๆหรือเปล่า แน่นอนว่าไม่ เพราะตรงกลางคือหัวงูไดมอนด์แบ็กยังไงล่ะ มาสคอตหมาตัวนี้ซ่อนอะไรอยู่ M ที่หน้าผากของมันไง ลองดูโลโก้นี้อย่างตั้งใจสิ คุณเห็นอะไร มันเป็นแผนที่ขุมทรัพย์ ตรงที่ I ทับซ้อนกับแผนที่คือตำแหน่งที่แน่นอนของลานสเก็ตบ้านของชาวเกาะ คุณเคยคิดหรือไม่ว่าดวงดาวบนโลโก้ NFL หมายถึงอะไร มันมีทั้งหมด 8 ดวง แต่ละดวงคือลีกสำหรับต่างๆ สังเกตเห็นอะไรผิดปกติเกี่ยวกับรูปร่างของยีราฟเหล่านี้หรือเปล่า ขาของพวกมันสร้างเส้นขอบฟ้าอันโดดเด่นของบรอนซ์พนันได้เลยว่าคุณไม่เคยคิดว่าไอคอนบลูทูธมีความลับซ่อนอยู่ มันไม่ใช่แค่ B ที่มีมุมแหลม แต่เป็นการผสมผสานระหว่างสัญลักษณ์นอร์ดิกตัว H และ B ซึ่งอ้างอิงถึงพระเจ้าฮารันบลูทูธ เมื่อคุณเห็นสิ่งนี้มันจะติดอยู่ในหัวคุณตลอดไป ภายในโลโก้บาสกินโรบินคุณอาจเห็นหมายเลข 31 ซึ่งอ้างอิงถึง 31 รสชาติไอศครีมของบาสกินโรบินที่เปิดตัวครั้งแรก หากคุณใส่ใจมองดูโลโก้นี้อย่างละเอียด ฉันแน่ใจว่าคุณจะเจอสุดยอดรายละเอียดที่ซ่อนอยู่แน่ๆ นั่นไง นักปั่นจักรยาน ว้าว ซ่อนอยู่ในที่ที่หาได้ง่ายเลยล่ะ มาสคอตของมหาวิทยาลัยวอชิงตันสเตทเป็นเสือภูเขา แต่ก็เป็นรูปร่างอักษรย่อ WSU ด้วยทำไมดวงตานกฮูกของ TripAdvisor จึงมีสีต่างกันสองสี พวกมันเป็นเหมือนสัญญาณไฟจราจร ไฟเขียวคุณควรไปเที่ยว ไฟแดงอดเที่ยว หลายคนคิดว่าโลโก้ของบริษัทโทรศัพท์สัญชาติอังกฤษอย่าง Vodafone เป็นหูฟัง แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ มันเป็นเครื่องหมายอัญประกาศเปิดแสดงจุดเริ่มต้นของการสนทนา หากคุณเคยดูซองหมากฝรั่งออบิทอย่างตั้งใจ คุณจะจำโลโก้นี้ได้ O มีด้านสีเข้มและด้านสีอ่อนกว่า และมีแสง flare ของเลนส์ด้วย ซึ่งหมายความว่าจริงๆ แล้วมันคือโลกที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ โลโก้ Roxy อาจดูเหมือนสองมือประกอบเป็นหัวใจ แต่จริงๆ แล้ว คือการหมุนด้านของโลโก้ของบริษัทแม่อย่าง Quiksilver เมื่อพูดถึง Quiksilver มันมีความหมายซ่อนอยู่ในโลโก้ มันมีที่มาจากผลงานศิลปะอันสวยงามที่มีชื่อเสียง คลื่นยักษ์นอกฝั่งคานางาวะ ห้างสรรพสินค้าในฝรั่งเศสแห่งนี้ออกแบบโลโก้มาอย่างสร้างสรรค์ เห็น TS 2ตัวพิงกันไหม พวกมันรวมกันเป็นหอไอเฟลไงล่ะ โลโก้ของ Xbox คือ X แต่มันอาจจะเป็นขนมปัง sourdough ก้อนหนึ่งก็ได้ นักประดิษฐ์ชอบอบขนมปังและอบขนมปัง sourdough ด้วยยีสต์อียิปต์อายุ 4,500 ปี ทีนี้เมื่อคุณดูโลโก้ Xbox อีกครั้ง มันดูเหมือนขนมปังหรือยัง โลโก้ Milwaukee Brewer ดูเหมือนถุงมือเบสบอลที่จับลูกบอลไว้ แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะ คุณเห็นตัวอักษร B และ M ในนั้นไหม วอชิงตันวิซาร์ดไม่ได้ใช้โลโก้มาสคอตสุดเก๋นี้มานานเท่าไหร่ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่ได้ทุ่มเทกับรายละเอียดบนโลโก้ เคราของเขาคือ W ยังไงล่ะ ดูโลโก้ Hershey Kisses ให้ดี และบอกฉันเมื่อคุณเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ คุณอาจจะอยากหมุนหน้าจอของคุณให้ตะแคงข้าง ระหว่าง K และ I มันคือขนมไงล่ะ เฮอร์ชี่ไม่ใช่แบรนด์ช็อกโกแลตเพียงแบรนด์เดียวที่ใส่ใจในทุกรายละเอียด คุณรู้ไหมว่าทำไมโลโก้ของ Twix ถึงมีความพิเศษ ภายในจุดของตัว I มันมี Twix 2แห่ง คุณเห็นความพิเศษในโลโก้ของสโมสรฟุตบอลอเบอร์ดีนไหม ก็นะ โกลประตูคือ A ยังไงล่ะ คุณพบความหมายที่ซ่อนอยู่ในโลโก้มากแค่ไหน หากคุณสังเกตความพิเศษเหล่านี้มากกว่า 30 โลโก้ แสดงว่าคุณมีสายตาของสุดยอดนักสืบยังไงล่ะ